มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
หากคุณผู้ชมเป็นคนที่ต้องการอยากจะออกจากความทุกข์อย่างสิ้นเชิง คุณผู้ชมจึงมาดูรายการคนตัวเบา วันนี้ตั้งใจเรียนรู้หลักสำคัญกันครับ
วิธีที่ง่ายที่สุดพระพุทธองค์ท่านให้กระทำอานาปานสติ หายใจเข้าให้รู้หายใจออกให้รู้ เมื่อเกิดความคิดไหลไป ดึงกลับมารู้อยู่ที่ลมหายใจทำแบบนี้นะครับซ้ำๆทุกๆวัน คุณจะเกิดสภาวะหนึ่งก็คือ จิตคุณไม่ยึดติดอารมณ์
วันนี้คุณวศินจะมาบอกหลักอานาปานสติ เป็นหลักที่พระพุทธเจ้าใช้ในการบรรลุธรรมเลย และเป็นหลักที่ถ้าเราเข้าใจและทำอย่างเรียบง่ายทุกวันแล้ว จะเกิดประโยชน์ต่อจิตใจเรามากๆครับ ไปตั้งใจรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ
อานาปานสติเนี่ยครับมีประโยชน์หลายอย่าง ถึงขนาดที่ว่าพระพุทธองค์เนี่ยท่านสรรเสริญไว้มากนะครับและท่านบอกว่าวิหารธรรมของท่านเนี่ยก็คืออานาปานสติ หมายความว่าในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยพระเจ้าใช้วิธีอานาปานสติในการพิจารณาธรรม แล้วก็ใช้เป็นการพักผ่อนด้วย ทีนี้วัตถุประสงค์ของการทำอานาปานสติเนี่ยเพื่ออะไรนะครับก็คือเพื่อดึงเราออกจากโลกของความคิด เพราะเราต้องไม่ลืมนะครับเวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยเวลาที่พูดว่าทุกข์เพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยจริงๆเราทุกข์เพราะเราคิดใครก็ตามที่ออกจากโลกของความคิดไม่ได้ก็จะพบกับความทุกข์อยู่ตลอดเวลาพูดง่ายๆว่าเช้าทุกข์กลางวันทุกข์เย็นทุกข์นะครับเพราะว่าความคิดเนี่ยมันตามหลอกหลอนเราไปทุกที่นะครับทีนี้ในการทำอานาปานสติเนี่ยพระเจ้าท่านบอกว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือทำตนนะครับประหนึ่งนายทวารเฝ้าประตู สมมติว่าตัวเราอยู่ตรงนี้กำหนดความรู้ตัวอยู่ตรงนี้นะครับประตูก็คือโพรงจมูกใครเข้ารู้ใครออกรู้หมายความว่าลมหายใจเข้าก็รู้ว่าลมหายใจเข้านะครับว่าลมหายใจออกก็รู้ว่าลมหายใจออกทีนี้ธรรมชาติของความคิดของเราเนี่ยแม้ว่าเราจะพยายามผูกโยงนะครับสร้างความรู้สึกตัวที่โพรงจมูกเนี่ยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยความคิดมันก็จะเกิดขึ้นนะครับเมื่อความคิดเกิดให้เราดึงกลับมาแล้วรับรู้อยู่ที่ลมหายใจความคิดเกิดอีกเราก็ดึงกลับมานะครับอาจจะกำหนดว่าคิดหนอเราก็ดึงกลับมาการทำเช่นนี้บ่อยๆเนี่ยมันจะส่งผลให้จิตเราเนี่ยเห็นว่าความคิดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในบังคับบัญชาของเรา คือพูดง่ายๆว่าบางครั้งเรากำหนดใช้ความคิดแต่บางครั้งความคิดต่างๆเนี่ยมันผุดขึ้นมาเองแล้วความคิดใดๆเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ดับไปเป็นธรรมดาทั้งด้านบวกและด้านลบซึ่งจะแตกต่างกับการที่เราคิดนะครับในเชิงบวกเชิงลบเวลาเราพยายามฝึกตนเองให้เป็นคนที่คิดในเชิงบวกเนี่ยเราจะต่อต้านความคิดในเชิงลบแต่วิธีของพระพุทธองค์เนี่ยท่านไม่ได้ให้ต่อต้านความคิดในเชิงลบหรือเชิงบวกแต่ให้มองว่าความคิดใดๆเนี่ยมันเป็นแค่กระแสที่ เกิดดับอยู่ตลอดเวลา มันเกิดขึ้นได้นะครับ มันเคลื่อนตัวแล้วสักพักมันก็ดับไป แต่สิ่งนี้นะครับจะทำได้ต่อเมื่อเราออกจากโลกความคิดมาเป็นผู้เห็น เราไม่สามารถที่จะเป็นผู้คิด แล้วเราเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ได้ อันนี้คือความแตกต่างของการทำความเข้าใจความคิดในเชิงสมอง ในเชิงตรรกะ ในเชิงเหตุผล กับการทำความเข้าใจความคิดด้วยระบบที่เรียกว่าการภาวนานะครับ มันจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดย้ำกันอีกครั้งนะครับ พระพุทธองค์ท่านให้กระทำอานาปานสติ เราสามารถทำอานาปานสติได้ตลอดเวลา เพราะว่าเราหายใจอยู่ตลอดเวลา เวลาที่คุณทำงาน คุณตั้งใจทำงานไป ไม่ต้องรับรู้ลมหายใจก็ได้ แต่เวลาที่ทำสิ่งใดๆที่ไม่ได้ใช้สมาธิมากนักนะครับ เช่นการเดิน การกิน การขับรถเหล่านี้ แบ่งความรู้สึกตัวมารับรู้อยู่ที่โพรงจมูกนะครับ หายใจเข้าให้รู้ หายใจออกให้รู้ เมื่อเกิดความคิดไหลไป ดึงกลับมารู้อยู่ที่ลมหายใจ ทำแบบนี้นะครับ ซ้ำๆทุกๆวัน เป็นพันเป็นหมื่นครั้ง เป็นแสนครั้ง เป็นล้านครั้ง คุณจะเกิดสภาวะหนึ่งก็คือ จิตคุณไม่ยึดติดอารมณ์ พูดง่ายๆว่าอารมณ์มันเกิดขึ้น ปกติเวลาอารมณ์เกิดขึ้น จิตคุณเข้าไปสวม เข้าไปเป็นอารมณ์นั้นๆ จึงเป็นเหตุที่ทำให้คุณมีความทุกข์ความสุขตามอารมณ์ลากไป แต่คราวนี้อารมณ์เกิดขึ้นนะครับ จิตกลับตั้งตระหง่าน แล้วก็เห็นว่าอารมณ์ใดๆเกิดขึ้น ย่อมดับไปเป็นธรรมดา มันเกิดความเบื่อที่จะเข้าไปงับอารมณ์ เหมือนเช่นปกติแล้วสัญชาตญาณมนุษย์ของเราทุกคนเนี่ยเป็นสัญชาตญาณที่ชอบคิด ชอบไหลลงไปในความคิด เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์เนี่ยจึงกำหนดกระบวนการหรือเทคนิคบางอย่าง ที่ทำให้เราฝึกจิตนะครับ แทนที่จะเป็นผู้เสวยอารมณ์ เสวยความคิด กลับมาเป็นผู้เห็นความคิด แล้วเมื่อทำบ่อยๆเข้านะครับ สัญชาตญาณเราจะเปลี่ยนจากสัญชาตญาณผู้คิด เป็นสัญชาตญาณที่เป็นผู้เห็นความคิด ตรงนั้นนะครับ มันจะเกิดอิสรภาพสูงสุดก็คือเป็นอิสรภาพที่คนคนหนึ่ง สามารถที่จะฝึกตนเองให้อยู่เหนืออารมณ์ของตนเองได้
ถ้าคุณผู้ชมรับฟังคุณพระศิลป์แล้วลองทำตามไปด้วย สังเกตลมหายใจตัวเองด้วยหลักอานาปานสติ เห็นการเข้าและออก คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่คุณพระศิลป์พูดนั้นมันเป็นจริงชัดเจนในจิตใจเราเลย ทุกอย่างที่เราทุกข์หรือสุขเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากความเป็นจริงเลยนะ มันเกิดจากจิตใจเราที่เป็นความคิดปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นหลักที่พระพุทธเจ้าใช้ในการตรัสรู้คือหลักง่ายๆเลยที่เราฝึกฝนได้ตลอด เป็นผู้ดูเห็นลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกแล้วเราก็จะเห็นความจริงนั้นว่าเดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็ดับเดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็ดับอย่าไปยึดติดกับอะไรเลยขอบคุณคุณพระศิลป์มากครับที่มาอธิบายให้เห็นภาพแล้วเข้าใจลึกซึ้งขึ้นครับ รายการคนตัวเบาก็มีหลักเหมือนกันครับ หลักที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริง เพื่อมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณ Lowland Nature Code ครับ แชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยต่อเนื่องหลายปีเลยครับ ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับ Lowland Nature Code นะครับ และเช่นเคยครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุก ๆ ท่านมาก ๆ ที่ติดตามรับชมรายการคนตัวเบามาจนถึงวินาทีนี้ครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code
คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง
รหัสลับจากธรรมชาติ โลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย